ไอ้พุ่นนี่ออกนมแล้วบ่
ยัง
ยังกินนมแม่อยู่เนาะ
โดย
ท้องได้เจ็ดเดือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลุก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอพอช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้อยๆเดี๋ยวกอดแล้วสิจักที่ไปจัง
ก็คือมื้อนี้เราก็เข้ามาหาอ่า ครอบครัว
กอดง่าย
ของน้องทองมาว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เนาะ ชื่อว่า อ่า อาศัยอยู่ในอ่าสวนอ้อยนี่แหละเนาะในไร่อ้อยว่าซั่นซะ มาเผาอ้อยน้ำพ่อน้ำแม่เนาะว่าผัวนี่ อ่าไป
ป้าตักน้ำก่อนค่ะ
รับจ้างกองมันพี่น้องเอ้ย เนาะกองอ้อยกองมันนี่แหละ บ่แม่นกองมันไหมกองอ้อยเนาะกองอ้อยตัดอ้อยนี่แหละต้องขออภัยพี่น้องเอ้ยนี่คือนี่เนาะ อันนี้สิเป็นบ่อนอยู่บ่อนเซาพอดีผัวของน้องนี่ อ่าทักไปติดต่อไปทางเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่า อ่าบ่าวมาซอยแหน่ เฮากะ อ่าบ่มีเฮือนมีซานเพิ่นว่าบ่มีไร่มีนาว่าซั่นซะเนาะ แบบ มาอยู่ในอ้อยเผาอ้อยบริษัทให้เขาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่ก็ อ่าเป็นที่ของอัน อ่าบ่แม่นบริษัทเอกชนเนาะก็สิเป็นที่ของอัน อ่าชาวบ้านชาวหยังนั่นแหละที่บ่อนเขามาเช่าอะไรแล้วก็เพิ่นจ้างให้ อ่าครอบครัวของน้องนี่แล้วก็พ่อแม่เนาะมาเฝ้าอ้อยให้ว่าซั่นซะ นี่แหละน้องก็อยู่นี่แหละเนาะ คือได้ยินว่า อ่าถือผ้าอีกหรือว่าตั้งท้องอีกจักสิแม่นจักเดือนแล้วท้องก็จนบักใหญ่เนาะ อ่าโดยสบายดีน้อง
โดยสบาย
สบายดี
อื
ดี
ม น้องอิหยังก็น้องทุมาซะบ่
ทองมา
ทองมาพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้น้องทองมา ผัวน่ะชื่อชื่อหยังก็ผัวเจ้าน่ะ
ชื่อเฮง
ชื่อเฮง ผัวน่ะชื่อเฮงแต่ว่าบ่อยู่เนาะ
น้องต้ม
ผัวไปหยังก็ผัวน่ะ
ไปกองอ้อย
ไปกองอ้อยได้มื้อเท่าไรสาวทองมา
ลางมื้อก็ได้เจ็ดสิบลางมื้อก็ได้แสนลางมื้อก็ห้าสิบ
โอ้อิงตามเฮากองได้หน่อยได้หลายนี่บ่
โดย
เนาะ อิงตามกองได้หน่อยได้หลาย
โดย
อันนี้ก็สิเป็นแม่เพิ่นกับอัน ลูกเนาะ ลูกเจ้าน่ะจักปีแล้วลูกเจ้านี่
น่ะก็ได้ปีหนึ่งเดือน
ปีหนึ่งเดือน
มัน
บ่เล่นไม้เด้อบังฮัมเด้อบ่เล่นไม้เด้อ ผู้หญิงหรือผู้ชายว่าบังฮัมให้ก่อน
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายโอ้อันนี้ก็สิเป็นแม่เพิ่นเนาะอ่ะโดยสบายดีแม่
โดยสบายดี
โอ้เสียงเสียงเจ้าใหญ่ขนาดเนาะ
อันทรงขึ้นตลอด
โอ้หักเสียงเจ้านี่เป็นอันนี้ปกติบ่
โดยตะกี้ก็บ่ได้เป็น
โอ้เฮานึกว่า
ตันทรงขึ้นตลอด
โดยเฮาคิดว่าแบบว่าคนเป็นหวัดเป็นหยังละหวัดลงคอเนี่ยบ่แม่นเนาะ
บ่
เราเราเป็นมาได้สี่ห้าปีนี่แหละ
อยากเป็นละเป็นมาได้สองสามปีแล้วเนาะ
ตั้งแต่เข้ามาอยู่พี่เราเป็น
อ๋อ
อ้าว
เลย
หักบ่ได้เจ็บคอเนาะ
เสียงคอแตกแต่ก็กระเจ็บอยู่
เดี๋ยวนี้ปกติแล้ว
ปกติแล้วบ่ได้เจ็บ
อ๋อ
เสียงเว้าแตกเลยนะใหญ่เลย
โดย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 
โอ้ยจะเป็นงานใหม่
ท้องจักเดือนแล้วน้อง
เจ็ดเดือนแล้ว
ไอ้พุ่นนี่ออกนมแล้วบ่
ยัง
ยังกินนมแม่อยู่เนาะ
โดย
ท้องได้เจ็ดเดือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นตาหน่ายเนาะสิให้มีลูกอีกแหละแต่ลูกผู้นี้ก็ยังบ่แห้งเลย
ได้สองคนแล้วก็หย่าแล้วขึ้นมานี่
โอ้เอาสองคนเลยสิยา
เดี๋ยวได้ผู้หญิงมันหักบ่ได้ไปถือผู้ชายซ้ำลูกกก
โอ้เอาสองคนแหละพ่อเด้อ
พอเลยบ่เอาอีกบัดนี้
พอเลยกินยาคุมเด้อบาดนี้เด้อ
โดย
เพราะว่าครอบครัวเฮาก็บ่มีเด้ทุกอย่างประมองย่านนั้นสงสารแต่ลูกแหละเกิดมาย่านเขาอดๆอยากๆหั้นนะ
โดย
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 เนาะย่านเขาอดอยากๆอดๆหิวๆแล้วมันก็คันเด็กน้อยบ่ได้อยู่ได้กินมันบ่สมบูรณ์มันก็สิหยอดเด้จ่อยผอมหอมแห้งเด็กน้อยก็ดี
โดย
แม่นนั่นแหละจอยเลยนี่
นี่ก็สิลำบากพ่อแม่อีกหาเงินบ่ได้อยู่ได้เซาและเลี้ยงลูกหากเฮ็ดได้แล้วให้
โอ้ย บ่ได้อยู่ได้เศร้า
ให้ โดยเขาเกิดมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบเขาบัดนี้เนาะจะต้องหาต้องดิ้นรน
กลางคืนก็ยังไปกั้นบ่แต่ว่ากลางเว้น
การเครียด
กลางคืนก็ไปการบ่
โดย
บ่ได้อยู่ได้เศร้าตันทรงตกมันก็ได้
เฮาตำส่งขึ้นวางหนึ่งเอาไปกวาดร้อยสามสิบ
เมื่อย
โอ้เอ่อน้องน่ะบ่ได้มีโรคประจำตัวบ่
มีอะไรตันทรง
มีหั้นแหละตำมีตำส่งแล้วก็ทั้งพี่สังก็เฮาไปเฮาไปกวดวางหนึ่งอะเขาบอกเฮาลืมละ
กระเพาะ
เออกระเพาะก็เป็น
ไอ้ตอนนี้น่ะอ่าท้องได้เจ็ดเดือนซะบ่เจ้าเว้าน่ะ
โดย
เจ็ดเดือนเลยพี่น้องเอ้ย
คันฮอดอันวันที่สิบหกนี่ก็เจ็ดเดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
อืมอันนี้ไปเอโกเบิ่งแล้วบ่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ่ทันรับแอโกบางจักเทื่อบ่มีเงิน
มีแต่ไปพากเพิ่น
โดย
มีแต่ไปฝากท้องนะจ้าบ่ทันแอโกจักเทื่อ
ไปผากท้องอยู่ไสนี่
ได้ลูกยากซ้ำ
อยู่ห้องหมอเมือง
อ๋อเมืองไสบุรีนี่บ่
บ่ได้เสียเงินเนาะ
โดย
อืมบ่อนอยู่บ่อนเซาก็ตามนั่นแหละเนาะมาอยู่นี่นะก็คือบ่ได้อ่าเงินค่าจ้างก็แบบเพิ่นจ้างพอแล้วก็แล้วลูกเลยเนาะ
โดยจ้างผู้เดียวแล้วก็แล้วเบิดเลย
โดยก็คือเจ้าน่ะมีแต่อาศัยแบบว่าผัวออกไปทำงานไปเฮ็ดเวียกข้างนอกนี่บ่
โดยโดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้ซื้อเนาะ
ข้าวหน้าตะปาได้ซื้อโลหนึ่งสิบสี่พันฟอง
โลหนึ่งสิบสี่พัน
โดย
อ่าสมมุติข้าวโลหนึ่งนี่พอกินบ่มื้อหนึ่ง
บ่พอระดับสองโลยังได้แต่ดำราคาเพราะว่าหลายคน
อ๋อเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย
ถึงมันบ่ทันก็จะได้ไปเอาน้ำเอื้อย
ถึกบ่บ่ทันก็ได้ไปเอาอยู่
ยืมเอาละสองโล
น้ำน้ำเอื้อยแล้วก็บ่แล้วก็ได้แล้วก็แทนเขา
โอ้ <coughs> ไปยืมมากินก่อน
โดยบางเทื่อก็ออกไปหาติดหนี้แถวกลางบ้านทันได้เงินให้เขาอยู่เดียวนี่กะ
ได้มาไปให้เขา
อืมเนาะ จักไปหาหยังอยู่หยังแต่ละมื้อ นอกจากผัวไปกองอ้อยอย่างเดียวนี่ไปหาหยังแหน่หาเงินหาคำน่ะ
คันเบิดน้ำอ้อยก็มีแต่เฮ็ดน้ำมันก็ได้บ่หลาย
ปลูกมัน
บ่มีบ่มีดินปลูกเด้
โอ
หาปลูก
รับจ้าง
้
ตามแคมอ้อยกับรับจ้างปลูกมันวันหนึ่งสามสิบลางหมองก็ลางหมองก็ห้าสิบ
อันนี้นะคือแม่ของน้องอัน ทุมมาเนาะทุมบ่หรือทองทองเนาะ
ทองมา โดย
น้องทองมาพี่น้องเอ้ย เป็นแม่ มาอยู่นำลูกว่า พ่อกับแม่นะ อ่าแยกกันแบบว่ากินนั่น นำลูกนะ
แม่กินน้ำเฮาพ่อกินน้ำน้อง
อ่า แม่นๆ อ๋อ แนวนี้เนาะต่างคนต่างหาว่าซั่นซะ
โดย
อืม เป็นอีกครอบครัวที่ว่า
จับได้
โอ้เห็นแล้วก็ เศร้าใจไปตาเมื่อยนำพี่น้องเอ้ย เนาะ
โดย
คันบ่ถือไปก็บ่ฮู้ดอก
กลางคืนก็บ่ได้นอนไหลคุ้ยนี่เปิดแล้ว
ไอ้นี่ฝนตกมามันก็ห่วยบ่นี่
หัวและบ่มีบ่นอนเลย
บ่มีบ่อนนอน
แม่นจักหน่อยนี่ฟ้าใหม่ฝนใหม่นี่แฮ่งเต็กเนาะเฮาว่าเนาะ
ยังกระเด็กแหละ
แบบมันทั้งลมทั้งฝนเด้ช่วงน่ะ
ขนาดลมซื่อๆก็ยังบ่เป็นตาอยู่แล้ว
ไว้คืออู่นี่แหละลงไปอยู่ตารางพุ่นแหละส่วนอยู่ตารางพุ่นแหละ
อื ม
ก็อย่ามันทับกับปานนี้กัน <laughs> ซื้อผ้ายางมาจะไปนอนอยู่เดินว่ะอันพ้นมากอันลมมากก็ได้
<laughs> อ๋อคักเนาะเจ้า
ไปนอนอยู่เดิน
ย้านเนาะ
ย้านนั่นแหละ
ย่านแหละ
อ่า ย้านสิไปนอนอยู่เดินเพิ่นว่า
แค่ไปนอนในห่มไม้ใหญ่ก็ยันทับหัว
อืม
เอาไปขอเงินหัวหน้าพอได้เงินซื้ออันผ้ายางหัวหน้าเอ้ยว่ะ ตายได้นี่ฝนตกมานี่บ่มีบ่อนอยู่
บัดคลอดลูกนี่ไปคลอดอยู่โรงหมอพู้นบ่
หญ้าก็ไฟไหม้ไปเลย
แต่แรกบ่มีรถไปบางทีก็บ่ได้ไปเพราะว่าบ่มีรถ
ให้แม่ทำคลอดให้บ่
โดย
แม่เป็นหมอตำแยบ่
บ่ บ่หวังหนึ่งครับไปได้อยู่โรงหมอยืมรถชาวบ้านเขา
โอ้รถหยังไปนั่นน่ะ
รถอีแตน
อ๋อ
นี่เต็นเฮือนอยู่ขัวผู้หัวหน้าเอามาแก่ผุย
แล้วยืมรถเพิ่นไปตอนน่ะ
ตอนนั้น ตอนได้อั่นบักหำน้อยนี่อยู่ในนี่บ่
อยู่ในเทิงพุ่น
บ่ อยู่ในตัวเทิงอันนี้น้อยๆในกกดอกแคหั่น มันหักแหละไม่อยู่นี่
อ๋อ
เสาอันเก่าเสา กดมาอันเก่า
เป็นตาเมื่อยนำเจ้าเนาะ โทษเด้อแม่ก็แบบว่า บ่มีไร่มีนาหลงเหลือเลยบ่มูลอิหยังพ่อแม่
บ่บ่ได้เลยบ่มีมีแต่มาหาสร้างเอาเองก็บ่ทันได้บ่มีหยัง มาบ่ทันเขา
ดินแพง
ดินมันแพงแล้วมาพะ อยู่พุ่นก็พ่อแม่ตายแล้วก็บ่มีเลยดินดอนแล้วก็
อืม อยู่ไสก่อเลาน่ะเดิมๆ
เราอยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์อยู่กลุ่มเก่า
ห้วยอยู่ในเมืองแท้อยู่ในตัวสวรรค์เลย
โพเก้าบ้านโพไซน้อย
โดย
มาได้หลายปีแล้วได้ พวกนี้บ่ได้เกิดดอกมา
โอ้
มาหาเอาดินเพิ่นว่าว่าเพิ่นให้ให้อัน
โดยโดย
ผู้ใดอยากได้มาเหยาอ่ะ มาฮอดแล้วก็
มาเพิ่นมาบ่ทัน
บ่มีเขาเอาเพิ่นเลย
เป็นคนอยู่ในเมืองแท้ๆแทนที่เจ้าน่ะสิอ่าตอนน่ะมันยังบ่ทันได้เจริญเนาะ
โดย
ยังแหละยัง
สวรรค์น่ะเจ้าน่าสิไปหาเลือกที่เลือกดินเลือกดอนไว้นี่น่ะ
ยัง ยังท่านเจริญตอนนั้น
เราก็ยังน้อยเด้อซะเราก็บ่ทันได้คิดอยากได้ตอนน่ะ
ยังบ่ทันคืออยาก
เราก็ได้
โอ้บ่ทันอยากได้
ได้อยากมี จากว่ามันสิทุกข์
บ่บ่จักว่ามันสิเป็นแบบนี้แตะกี้
คันฮู้แล้วนี่ไปหาไม้ไปเลยเนาะแม่เนาะ
โดย
เออ
เพราะว่าคุมื้อนี่
โอ้ยดื้อแฮงอีหลีแม่เอ้ย
ดินมันแพงคือหยังนี่อยู่พู้
อย่าให้มันนะ อย่าเอาลูกอย่าเอา
อ๋อบ่เป็นหยังให้อันน่ะลูกเล่นโลด
มันดื้อเองโพด
มันสิอยากได้เนี่ยเออ
เอาซะ
แม่นๆจะนอนบัดอยากได้ไม้ให้ลูกลิ้นโลด
เป็นผู้ไม่ในพอ
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้ซื้อเนาะ
มันละดื้อแฮงแท้อำหามันบ่
ก็คือผัวของน้องนี่แหละทักไปหาเฮาว่า
โดย
อ่าบ่าวบ่าวมาซอยแหน่อิหยังเพิ่นว่าประมาณนี้แหละ
มันก็บ่มีบ่อนอาศัยคือ
เฮาก็บ่มีเรือนมี
เรา
กัน
ซาน
ก็บ่มีบ่อนอาศัยผัวเราก็
แม่ก็เป็นบ้าเนาะ
แม่ก็เป็นบ้าแม่ก็ป้านำผัว
แม่อยู่ไสคนบ้านใด
แม่อยู่คนบ้านบ้านคนบ้านกำลังสูงแต่บ้านเขาแท้แล้วอยู่ปากกวย
สูงเลย
ทางอันภาคตะแขกไปทางบัวลภาพู้น อยู่เมืองบัวลภาเมืองอยู่เมืองเกิด
คนบ้านคำโนนสูง
แม่น
ทั้งดงมะแงวผู้บ่
โดย
คุมื้อนี่ก็ยังอยู่ในบ้านน่ะบ่
คุมื้ออยู่ในบ้านนั่นแหละคุมื้อนี่ก็
อยู่นำลูกชายหลาน
อยู่อยู่นำลูกชายลูกชายแล้วก็คนก็บ่เต็มไปดอก
บ่มีผู้ใดเมียดอกลูกเราก็
บ่มีผู้ใดได้บ่ทันได้มีไผได้เมียคน
โอ้
เมาหั่งนะ
ซื้อห้างหาซื้อลูกสาว
คนน่ะบ่แม่นั่นผัวเจ้าน่ะ
โดย
ที่ว่า อ่าช่วงเนี่ยเรานอนเรานอนป่วยอยู่น่ะบ่
ป่วยบ่
แม่นแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปไกลเติบบ่มีรถไป
แบบ แบบว่าอ่าเฮาแบบเฮาเคยเข้าไปแบบว่าเข้าไปถ่ายเราไปสัมภาษณ์เราแบบเรานอนป่วย เราก็แบบว่า อ่า
แม่นแม่นแต่บ่
ผัวปะและเราบ่เต็มมานะแม่นบ่
เออแม่น
เด้ๆแม่นแล้ว
ผัวปะมาแต่บัวลภานั่นอีหยังหั้นนะ
แม่นแหละ บ่ปะมาแต่เออแม่น
แม่นแล้ว
และเอื้อยเอามาอยู่นำนั่นนี่นะ
แม่นแหละ
แม่น
แม่นบ่
โดยแม่นแหละ
แม่นโอ้ยแม่นจันแม่น
โอ้แม่นคนเดียวกันซะเนาะ
เมียจันคำใบ
โดย
แม่น
แม่นแต่เดี๋ยวนี้เราปกติเลยได้
เดี๋ยวนี้ได้
โอ้
ให้
แล้วลูกมาย่างมายังนำกลางบ้านแล้ว
เออ
ได้ยินแต่เขาว่าเราไปเยี่ยมเราเทื่อหนึ่งแต่เราบ่มีอันรถแล้วเราก็บ่มีเงินพร้อมเขาบอกเราไปเยี่ยม
รู้จักเบิดเลย
ย่าเราแหละขนาดให้มารับเขายังมารับบ่ได้เขาเราเป็นคนแบบนั้น
โอ
เราบ่จักว่ามารับ้ แบบว่าต่อหน้าผัวก็
โอ้คนน่ะบ่ย่าเจ้าน่ะ
โดย
ย่าเพิ่นแหละนะ
อ๋ออ๋อ
แม่บ่เข่งแหละนะ
เดี๋ยวนี้เราปกติแล้วหัก อ่าเราอยากกินกาแฟกาแฟเราติดกาแฟ
เราติดกาแฟเรากินกาแฟบ่ได้แห้งเป็นตื้มก็รถ
กาแฟกับเหล้า
แม่น
เสื่องเขาให้เรากินกาแฟกับเหล้าอะไรมากิน
นั่นแหละ <coughs> คันมีเงินนี่
กับเอ็มร้อย
คันมีเงินนี่ไปซื้อกาแฟนี่บ่ได้ส่งนงส่งน้ำแกะหายไปเลยว่าซั่น
เออเราแก้หายเลยแม่นแหละ
แม่นแล้ว <laughs> แม่นแล้วเออแม่นแม่นแม่น
เขาเว้านะ
แม่น
<coughs> อืมคันว่าบ้าน คำโนนสูงก็
เราก็ตะกี้เราก็บ่ได้เป็นแบบนั้นดอกตะกี้ก็รับปะผัวเราแล้วผัวเราลิ้นนำเมียน้อย เราก็เลยเป็นแบบนั้นผัวเฮาเว้าเฮาก็บ่จักหยังดอกเฮาก็
โดยโดย
ได้ยินแต่ผัวเฮาเว้าไปซื่อ
โนบ้านนี้ บ้านนี้เว้าหลายคักเนาะเจ้าว่าบ่กล้าเว้าเว้าบ่เป็น
เฮาก็บ่กล้าเว้าปานใดได้เฮาก็
อื ม
เฮาบ่จักแนวเว้า
เอาถ้าเกิดว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่เนาะ
โดย
อยากให้เพิ่นช่วยเหลือหยังเจ้า
อยากให้เพิ่นช่วยเหลือ บ้านเฮาได้ลูกนี่ละเฮาบ่มีเงินจักกีบ
อ๋อ
ไปบ่ได้เนาะ
เฮาไปทางใดก็บ่ได้ค่าตั้งแต่ลูกได้ลูกก็ยากอีก
ในลูกยาก
บ่มีเงินไปคลอดลูกเนาะไปออกลูกเนาะ
โดย โดย
อืมคันว่าผัวไปหาเงินก็
ผัวไปหาเงินก็พอได้แต่ซื้อแต่ข้าว
พอได้แต่ซื้อแต่ข้าว
ได้ก็ไปซื้อข้าวเทื่อละสิบโล ได้หลายไหนก็สาวโล
แต่ว่าลูกนี่ เอ่อกินนมแม่เนาะ
โดย
ข้าวซีรีแลกนี่บ่ต้องเว้าถึงเนาะ
บ่บ่ได้กินข้าวเลย
บ่เคยกิน
บ่เคยเห็นว่ากล่องมัน
<laughs> มีแต่ข้าวยำธรรมดาจี้ข้าวยำเช้า
โดยโดย แม่นๆอันนี้คือ
ยำไม่กิน
เพราะตามความจริงแหละพี่น้องเอ้ยลำพัง อ่าข้าวซื้อกินยัง สิบ่กุ้มเลยเนาะ
โดย
ยังสิบ่พอเลยสิไปเว้าเรื่องข้าวซีรีแลกอีแฮง เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะเพราะว่าครอบครัวน้องก็พอส่ำนี้ อืมก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
คือดื้อแฮงแต่เด้
เนาะถ้าเกิดว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เบิ่งเพิ่นชมอยู่เนาะ อยากช่วยเหลืออ่า
โดย
ทางครอบครัวของน้องอ่า ทองมาเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่มีเงินนี่แหละสิไปคลอดลูกนี่นะ ลำพังผัวไปหาเงินคุมื้อคุมื้อก็พอได้แต่ซื้อข้าวกินว่าซั่น คุมื้อใดบ่ไปเลยเฮ็ดแนวใดบัดนี้
คันมื้อใดบ่ได้ไปก็แม่นว่าบ่ได้กิน
มื้อใดบ่ได้ไปก็บ่ได้กินตอนมันจันทร์ตอนทรงมัน
บ่ได้กิน
ตอนตำส้มขึ้นตอนเป็นเดือนน่ะก็ติดหนี้เขา
ตกนะ บ่ได้กินข้าวไปหาเวินกลางบ้าน
ติดหนี้ติดหนี้เขาก็ตั้งเท่าไหร่แล้วยังบ่ได้จ่ายก็เป็นล้านแล้วซ้ำว่า เป็นล้านปลายแล้วยังบ่ได้จ่ายให้เขาอยู่
เดี๋ยวนี้จ่ายแล้วบ่
ยังหาเงินบ่ได้
ยังบ่ได้จ่ายเลยเดี๋ยวนี้ก็หาเงินยังบ่ได้
เอาเป็นหนี้อีกตอนนี้ก็ดิ
เป็นหนี้เขาล้านล้านห้าเลย
เป็นนี่
อ่าตัวสิเอาในไสไปจ่ายเขาบัดนี้
ยืมไปโรงหมอ
จักแลยืมไปโรงหมอก็มันน่ะ
บ่ได้ยืมเป็นล้านโลดดอกยืมนะ
ยืมเทื่อละแสนสองแสนนี่แหละมันหนักหลายเทื่อยืมเด้
โอ้หากบ่มีดอกบ่
ยืมเทื่อเล็กเทื่อน้อย
บ่
เพิ่นบ่ได้คิดดอกเนาะ
ยืมก็ยืมเงินไอ้น้องตัวเองยืมเงินคนอื่นเขาก็เอาดอกนั่นแหละ
โอ
เขาเขาก็บ่มีสายกินคือกัน
้
เขาก็บ่มีวีซ่ากินคือกันเขาก็ได้
เขาว่า
วางหนึ่งน่ะก็จนโทรขอเงินนำอัน อาววางหนึ่งน่ะก็เราก็ฝากเงินมาให้สองล้าน ก็อันไปซื้อข้าวเบิด ซื้อข้าวเบิดก็
เออน้องบ่ให้เบิดซ้ำนะ
บัดนี้เอาน้องก็อันเอาไปอีกบัดนี้ล้านสี่พู
ให้หกแสน
ให้ได้แต่หกแสนหนึ่งเขาเอาไปล้านสี่พูน้องก็ได้ ผู้ที่ฝากเงินมาให้เราเราจนบ่จักแนวเว้า
โดยโดย
เองอยากไปปัวตามันมันเอา
เด็ก ปัวปัวตาก็บ่ได้ซ้ำยาแพงอะไรเงินจนบ่จุบเลย
ก็แพงเนาะ ลูกไม้แพง
ก็แม่นนั่นแหละคือ
เลยยา
อ่าตอนนี้เข้ามันก็กระสอบละเจ็ดแสนแหละ
เจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนห้าเลย
โดย
สิเป็นบ่อนอยู่บ่อนนอนน้องพี่น้องเอ้ย
มันดื้อได้บักอันนี้นะ
ใครแต่ว่ามีไฟโซลาร์เซลล์นี่ก็หัวหน้าเอามาให้บ่
ไฟโซลาร์เซลล์กับหัวหน้าซื้อให้
ว่านาซื้อมาให้เผาอ้อยเพิ่น
เพราะว่าอันเพิ่นให้เผาอ้อยเพิ่นตลอด
โดย
สิบสองปีผู้ จังสิได้จุบ
โอ้เขาเสากันสัญญากันสิบสองปีบ่แม่
โดย
โดยเดี๋ยวนี้ยังสี่ปี สี่ปีก็จบแล้ว
จุบแล้วก็ได้เข้ามานอนอยู่บ้านบัดนี้
มาอยู่นี่นะแต่ว่าซุมเจ้ามาอยู่นี่นะได้สี่ปีบ่
บ่แล้ว
บ่แล้ว
เจ็ดบ่
ได้เจ็ดแปดปีแล้ว
โอ้แปดปีก็เหลือสี่ปี
ยังสี่ปีบาทนี่
โอ
อือ้
สี่ปีคือเขาอัน จบสัญญาเนาะ
จบ
โดย
จบสัญญาแหละ
สัญญาเก่าเพิ่น
คันเขาสิเช่าต่อก็
โดย
คืออยู่ต่อคันบ่เช่าต่อก็เจ้าใหม่แล้วมาเช่าเนาะ
โดย โดย
เข้าอยู่บ้านแหละบาดนี้
ป๊าที่ไปอยู่บ้านกันบ้านนี่
เฮาว่าอยู่ล่ะดื้อเท่าใดแล้วว่าแม่ ดื้อแฮงอีหลีหมอนี่
ไปอยู่บ้านแฮงหลายบ้านนี่เนาะ
โดย
โดย
อ๋อ อยู่ว่าก็ ครอบครัวหนึ่งอะไรอยู่ในบ้านในเฮือนนี่
หัวเสียแล้วบัดนี้
อืมโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็พอฮู้เรื่องฮู้ราวอยู่เนาะบ้านนี้เนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ว่า อ่าอยาก ช่วยเหลือเนาะหรือว่า แบ่งเบาบรรเทาทุกข์น้องทองมานี่แหละแบบว่าช่วยเหลือเรื่องเงินนั่น อ่าทำคลอดได้ลูกน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แถมว่าตอนนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินอีก ย้อนว่าไปหยิบไปยืมเขา ตอนน่ะผัวบ่สบายบ่
โดยผัวก็บ่สบายเฮาเองก็คือกันอีกตอนน่ะ
ไปหยิบไปยืมมันเอาเอื้อยน้องแล้วเป็นหนี้เขาบ่พาผัวไปหาหมอ
โดย
แต่ยังหาคุมื้อนี่ก็หาผ่อนเขาอยู่บ่
คุมื้อนี้
แบบว่าทยอยให้หั้นนะแบบ หรือว่าแนวใด
ยังบ่ได้แต่ซื้อข้าวซื้อซื้อข้าวก็ได้เทื่อละสิบโลเทื่อละยี่สิบโลบัดนี้
อ๋อ ก็คือหามาได้ก็ไปซื้อข้าวแล้วก็เบิดแหละ
มีแต่ว่า โดย
อามาได้ไปซื้อข้าวก็หมดแหละแล้วก็ไปยืมแหละจากไปห้องหมอแล้วก็
แม่น แปลว่า อ๋อ
บ่ยืมเจ้าเสียวนี่
แปลว่าสิแบ่งไปใช้เขานำซะส่วนหนึ่งนี่ก็บ่มีซ้ำเนาะ
บ่ได้ข้าว
บ่
เพราะมันบ่หลายเด้
แพง มันบ่หลาย
ขนาดเฮ็ดเฮ็ดงานได้ก็ทันได้ดอกเงินซ้ำหัวหน้าก็ทันละให้ซ้ำคือเดียวนี่ก็ได้ ได้ยืมข้าวเขามากินอีกมื้อนี้ก็
อืม ชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะจะแม่นซา
เพิ่นก็บ่ทันคือกันนะ
เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ทันคือกันหัวหน้าก็ได้
เป็นอีก เป็นอีกเคสหนึ่งที่ว่าอ้อ หนักหนาสาหัส
เพราะว่าอ้อยยังบ่ออกแล้วเพิ่นว่าว่าบ่ทันได้ได้เงิน
โอ้ย เมื่อยนำพี่น้องเอ้ย
ทันได้นะสองมือสามมือแล้วบ่ทันได้เงินเขาก็ได้
ป้าต่อดื้อแฮงอีหลีแม่เอ้ย
อ้อยก็อ้อยบริษัท
โห มื้อมื้อวัน นั้นเมื่อวันที่สิบหกนี่ก็ได้ไปฝากท้องเองหากบ่มีเงิน อืมต่อดื้อแฮงจนยอมเลย
อ่ะอันนี้ก็สิให้เงินน้องไว้ อ่า
มักอันนี้จำเป็นอย่างนี้
ซื้ออยู่ซื้อกิน ความอยู่ความกินคุมื้อนี่ก็มีแต่หาบ่ยังกบยังเขียดนี่บ่
โดยมีแต่ยังกบยังเขียดกันหาซื้อแล้วบ่มีเงินซื้อ
หาการเครียดกลางคืน
มีแต่หากันเขียดกลางคืน โอ้
ว่าลมเนี่ยบ่อะไรโว้โหกเลยหากลงห่วยแล้วได้อยู่
อ่าน้องอ่ะ ใบหยังนี่
ไปหาสิ
บ่
เพราะว่าผัวเขาเคยอั่นไปซื้อข้าวอยู่ไปแบบนี้
อืม ห้าสิบพันก็
ขอบขอบใจนำเพิ่นแล้วไว้พรเพิ่น
อ้าวก็นบเอาอยู่
ห้าสิบพันก็สิได้เข้าอยู่
อยู่ดีมีแห้ง
เฮาก็เว้าบ่เป็นให้แม่เฮาแล้วเว้า เฮาก็ได้แต่อวยพร
ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้น
เป็นอยู่ดอก
ไว้พรให้เพิ่น
อวยพรไปไหนแม่
ห้าสิบพันก็สิได้เข้าอยู่ประมาณ
แต่อวยพรทางเอาแม่แต่
สามโล
ความ
อวยพร
นี่แหละเนาะ
เจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มี
เพราะว่าเราบ่เคยไปงานดองบ่เคยอวยพรให้ไผจักเทื่อเราบ่เคยไปไสจักเทื่อ
ไปใส่ก็ให้มีแต่ผู้หักผู้แพง
เฮาเราเฮ็ดหยังบ่เป็น
เฮ็ดหยังบ่เป็น
อื้อๆเฮายังเว้าอยู่เฮาเว้าหยังก็ยังบ่เป็น
โดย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 อ๋อบ่เป็นหยังดอก
ให้แม่เฮาเว้าให้เอา
โอ้บักอันนี้ดื้อเด้เพิ่งได้เก็บนะกู
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอเคเด้อพี่น้องเด้อก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะ
โดย
ขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจเนาะแล้วก็ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยพิจารณานำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แล้วก็ขออวยพรให้
โดย
อ่าครอบครัวน้องอันทองมาได้เนาะ
โดย
อ๋อให้อยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพเข้มแข็งลูกเจ้าผู้อยู่ในท้องนี่ก็ ให้เป็นอันคนหูผู้ดีเป็นลูกค้ำลูกคูณเนาะเอาออกมาให้อยู่ดีมีแรงว่า
โดย
ดีไม่แห้ง
ซั่นซะแข็งแรงปึงปังว่าซั่นซะลูกก็ดีเนาะ
โดย
สิเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม
เลย
เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิขอตัวลาเมื่อเนาะ
โดย
เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัย
อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วน้องสำบายดีสำบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย